ลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายน ดาวอังคารเกษตราธิบดี ท่านจะมีดวงเด่นที่สุดด้านโชคลาภมีดวงชะตาด้านการแข่งขันนะครับเป็นผู้ชนะครับ ดาวพุธเกษตราธิบดี ท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ มีคนคอยช่วยเหลือ และก็ดาวพระอาทิตย์ราชาโชค ท่านจะมีโชคผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำช่วยเหลือกู้เรื่องทั้งการงานและก็การเงินครับคำพยากรณ์เต็มๆเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ทุกท่านนะครับ ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับพยากรณ์ดวงชะตา 12 ลัคนาราศี เดือนนี้เดือนมิถุนายน มีดาวง่ายหลายดวงขนาดนะครับ มีหลายเรื่องดีดีรออยู่นะเพราะว่า วันที่2นะครับดาวอังคารง่ายนะเป็นเกษตราธิบดีดีแน่นอนครับทุกราศี2เรื่องนะมาเหมือนกันเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ วันที่10นะดาวพระพุธง่ายง่ายแล้วก็ยังเป็นเกษตราธิบดี ดีแน่นอนครับ2เรื่องแต่ละลัคนาราศีนะครับ ต่อมาวันที่14ในดาวพระศุกร์ง่ายง่ายแล้วตำแหน่งเป็นจุลจักรก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ2เรื่องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในช่วงวันที่15นะครับอาทิตย์ง่ายเหมือนกันเป็นราชาโชคโอ้มีดวงโชคลาภที่เด่นนะครับสำหรับหลายราศีเลยเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ วันที่19วันที่18นะดาวพระเกตนะครับดาวบุญใหญ่ง่ายเหมือนกันก็ส่งผลเรื่องของดวงโชคลาภหลายราศีครับและช่วงปลายเดือนวันที่27ดาวพระพุธง่ายเหมือนกันนะครับง่ายเราเป็นตำแหน่งปกติละมีแต่ละเรื่องแต่ละราศีเดี๋ยวไปฟังกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องก่อนพยากรณ์ในราศีอื่นๆเนี่ยขอพระคุณงามๆครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ช่วย ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันคอมเมนต์มาตัวนะครับท่านเป็นคนเมืองก็อยู่ที่ไหนหรือว่าเป็นภูมิภาคไหนก็แล้วแต่ ช่วย แสดงความเห็นช่วยแนะนำตัวกันพ้องนะจะได้รู้จักกันนะครับคนเมืองหรือว่าภาษาอื่นก็ได้นะครับเป็นการได้อู้คุยกันนะครับส่งเสริมกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านผู้ฟังต่อไปนะครับ ลัคนาราศีธนูครับหรือท่านใดติดหูลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน ดูที่ช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่ช่วงเกิดราศีธนูคือเกิดช่วงวันที่16 ธันวาคม ถึงวันที่15 มกราคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนู พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนาท่านเองครับคือดาวพระพฤหัสบดีตัวแทนดาวคือตัวเลข 5ครับพิมพ์เลข5รัวๆ9ตัวครับเลข9คือดาวบุญใหญ่ดาวพระเกศสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรอะไรอย่างอันประเสริฐนั่นขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังกูเรื่องกูประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความฮักและก็ดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนากันก่อนครับชาวลัคนาราศีธนู มีดาวพระพฤหัสบดีครับ ดาวประจำตัวดาววาสนาตลอดเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังคงมาตรฐานที่ว่าจุลจักรดาววาสนาเข้มแข็งนะครับ เพียงแต่มีข้อดีคือช่วงนี้ทั้ง ตลอด118วันที่ผ่านมาดาวเดินเร็วนะครับมันว่าเซิร์ชนะภาษาโหรนะ วาสนาหมุนเร็วก็เป็นเรื่องที่ดีวาสนาจะได้เกี่ยวข้องกับกูเรื่อง เนี่ยอย่างก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะการใช้ชีวิตการเดินทางความปลอดภัยสุขภาพดีครับหรือว่าการงานตัวนะครับภาพรวมกว้างๆนะ มาอยู่ตีเรือนอริก็หมายถึงอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้แก้ไขอยู่พ่องนะในช่วงนี้ แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในการเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาก่อนหน้านี้ในบ้านหรือว่าการทำงานครับบางท่านได้มีเกณฑ์ซ่อมรถ ราเป็นเรื่องที่ดีนะเนี่ยเรามันจะส่งเสริมชะตาคุณให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตัวนะฮะรวมถึงมีเกณฑ์ได้ซ่อมบ้านตัวหรือว่าบางท่านได้ คนของว่าได้ปรับจูนกันกับคนในบ้านครอบครัวเครือญาติความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ตีเคยติดขัดมีปัญหากันมาเข้าใจกันนะครับเรื่องของมรดกทรัพย์สินก็จะได้เคลียร์ได้โดยเฉพาะช่วงตลอดทั้งเดือนนี้นะครับวาสนาเดินเร็วนะครับเนี่ยอย่างเมื่อจะดูว่ามีความรวดเร็วมันจะได้ดังใจให้หมดนะครับ แล้วก็ดาวจุลสุภาครับพระอาทิตย์ในช่วงตี 1ถึง14มิถุนายนช่วงนี้ยังมาอยู่ที่เดือนอริเอ็มกัมนะครับมาอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยเป็นกูมิตรใหญ่กันนะส่งเสริมวาชะตาให้ครับ ชาวลัคนาราศีธนูยังเต็มตีนะครับเนี่ยอย่างมันก็ เหมือนว่ามีดวงของครูบาอาจารย์คุ้มภัยนะเนี่ยอย่างก็สำเร็จนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปครับพระอาทิตย์ย้ายราศีหำกำยกเข้ามาครองมาตรฐานราชาโชคละ ดาวกับมะเร็งลัคนาโดยตรงจะได้รับ อิทธิพลเต็มตีนะครับสำหรับเจ้าธนูเนี่ย อาทิตย์เป็นเรื่องของผู้รักผู้ใหญ่หนุนนำหรือว่าเกียรติยศชื่อเสียงตัวนะเรื่องของงานก็มีโอกาสสูงนะครับ ใครทำงานกลุ่มราชการรัฐวิสาหกิจมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงครับนับจากวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ส่วนขายค้าขายก็ชัดเจนนะครับมีโอกาสเรื่องของ ขายของที่หนักขึ้นกับลูกค้าใหญ่นะเดี๋ยวไปพยากรณ์ต่อตีการงานนำครับนะครับท่านนี้มีบางช่วงมาเวลาที่ต้องย้ำเตือนนะครับตีดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวจุลมรณะมา เป็นห้องว่าเบียดบังดวงชะตา ในช่วง วันที่21 21 22 23เนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเก่าให้ดีครับเจ้าธนูเนี่ยเรื่องของการเดินทางไกล หลีกเลี่ยงช่วงนี้ไปก็จะดีนะถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องแบบประมาทครับระมัดระวังอุบัติเหตุตั้งน้ำด้วยนะครับ ส่วนวันที่26ถึง27อันนี้ระมัดระวังการสื่อสารหรือว่าการอู้คุยกันนะครับอาจจะ กึดให้ดีก่อนอู้ดีกว่านะครับจะได้บ่มีปัญหาในเรื่องของคนตั้งบ้านหรือว่าการทำงาน การดูแลเอกสารสัญญาให้ดีครับที่เหลือถือว่าวาสนาของเจ้าลัคนาราศีธนูเดือนนี้เข้มแข็งครับ ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ เดือนนี้ย้ายราศีอยู่2เตี่ยแบ่งเป็น3ช่วงเวลาครับช่วงต้นช่วงวันที่1ถึง10มิถุนายนพระพุธก็ยังมาตรฐานเดิมนะครับมาอยู่ที่เรือนอริการงานช่วงต้นเดือนต้องบอกว่าเจ้าลัคนาราศีธนูมัน อิดมันเหนื่อยเนาะมันมีความขัดแย้งอยู่งานประจำงานบริษัทด้วยความที่เป็นดาวพระพุธเป็นหมายถึงการ คำอู้กำจาการประสานงานการติดต่อกันอู้คุยกันให้ดีนะครับจะมีปากเสียงหรือว่ามีความคิดบ่ตรงกันแล้วมันจะผิดใจกันนะครับเรื่องของงานบริษัทองค์กรน่ะใครทำมาค้าขายก็ต้องดูแลใส่ใจกับอู้กับลูกค้าประสานงานติดต่อขายของกับลูกค้าต้อง ดูให้ดีให้รอบคอบนะครับเรื่องของตัวเลขแล้วจะมีปัญหานะครับการเงินด้วยนะครับเนาะ ส่วนวันที่11มิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงวันที่26ครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานย้ายราศีของกำ ยกเข้ามาครองมาตรฐานพระเกษตราธิบดี ดีอย่างแน่นอนครับการงานของเจ้าธนูในช่วงนี้เด่นที่สุดในรอบ1ปีนะและก็เด่นใน12ราศีด้วยนะครับการงานจะ ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลยนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย คนต่างเพศหรือว่าการลงทุนเนาะลงทุนแบบมีหุ้นส่วนคุณจะได้นะครับหยิบจับสตางค์ก้อนหรือว่าเห็นโอกาสเปลี่ยนทรัพย์สินได้นะเพิ่มมูลค่าได้โดยเร็วนะใครเป็นนักลงทุนถือว่าเด่นครับเรื่องของการงานนะครับ ใครทำประกอบอาชีพ ค้าขายนะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นเซลล์เป็นนายหน้าก็แล้วแต่ จะเป็นหอวาจานะคำอู้คำจาน่าเชื่อถือทั้งหมดนะเสนอขายของอะไรอย่างก็ขายได้ง่ายปิดกันขายได้เร็วโดยเฉพาะการเสนอขายของให้กับลูกค้าตีเพศตรงข้ามกับคุณนะครับ ส่วนการทำงานภาพรวมกว้างๆในเรื่องของการสังคมนะผู้หลักผู้ใหญ่ยังหนุนนำช่วยเหลืออย่างดีนะครับโดยเฉพาะช่วงเกิงเดือนหลัง15มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเพิ่นว่าพระอาทิตย์เป็นราชาโชคโชคแบบพระราชากันเลยเรื่องของการงานท่านจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสนะจากหัวหน้าเจ้านายผู้มีอำนาจใครมี เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะหนุนนำคุณอย่างดีครับงานก็มีโอกาสสูงถ้าเสนอนับจากวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไป การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งชัดเจนหรือว่ารายได้พิเศษก็เข้ามา ใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะจะขายของได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำเนี่ยจะเข้ามาซื้อของคุณหนักขึ้นนะครับแล้วยังบอกต่อตัวใครประกอบอาชีพกลุ่มเกี่ยวข้องกับการรับมา ส่งไปนะรับส่งสินค้าการเดินทางหรือว่าเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศคุณที่ได้นะครับเนี่ยได้ดีที่สุดนะในรอบ1ปีครับ ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับยังเป็นเกษตรเดือนที่2เพียงแต่มีจุดไฮไลท์นะคือวันที่14ถึง30มิถุนายนน่ะดาวเสาร์จะเดินจ้าลงครับ หมายถึงการเงินการส่วนของการหารายได้เนี่ยมันจะอิดมันจะเหนื่อยมันต้องใช้เวลารอคอยนะใคร ค้าขายต้องบอกว่ารีบ ขยันกิจการหรือว่าขายเป็น เงินสดอย่างเดียวครับนับจากวันที่14มิถุนายนเป็นต้นไปเป็นหอนดาวเป็นมนอ่ะ16วันภาษาโหรคือมันโคจรไปตั้งหน้านะครับการเงินมันไปตั้งหน้านะแต่มันไปในอัตราที่มันถดถอยเนาะการค้าขายต้องเป็นเงินสดอย่างเดียวเป็นเงินเจือเบื่อทวงเหนื่อยใจครับ รายได้ใครที่ทำงานประจำงานบริษัทก็มองว่า ช่วงนี้ก็มีรายได้ประจำนะครับเพียงแต่ส่วนของรายได้พิเศษช่วงนี้ต้องชะลอน้อยเนาะ หรือว่า โดยเฉพาะช่วงวันที่24ถึง25นะเป็นห้องว่าดาวมีพระจันทร์มาเบียดบังเจ้าเรือนมรณะมาอยู่กับเสาเป็นกู ศัตรูกันนะมันจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ เรามาระวังเรื่องของการงานตีเกี่ยวข้องกับการเงินตัวให้ดูให้ละเอียดรอบคอบนะครับหรือว่ามีความขัดแย้งกับแฟนก็ได้เรื่องของการเงินต้องดูให้ดีนะเรื่องของรายจ่ายส่วนรายได้ก็มองว่าช่วงกึ่งเดือนหลังก็ต้องประคับประคองตัวเก่านะครับ รายรับรายจ่ายก็ดูที่พระศุกร์ประกอบนะต้องมองว่าช่วงต้นเดือนกับปอจะมีรายจ่ายกวนใจอยู่ห้องแต่กับประคับประคองผ่านไปได้นะครับช่วงปลายเดือนก็มีอยู่แต่กับมองว่าคุณบริหารได้เพียงแต่ช่วงปลายเดือนเนี่ยมันรายจ่ายบ่ได้มีปัญหาก็จริงแต่มันมีเรื่องของรายได้เนาะก็วางแผน ตัวเก่าให้ดีนะครับส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนก็มองว่า ใครที่เป็นนักลงทุนก็ควรจะพิจารณาดูช่วงต้นเดือนก่อนนะครับจะไปฟังลงทุนอย่างหนักเพราะว่ามันดาวมันยังโดนบดบังอยู่ ยังมีโอกาสผิดพลาดสูงนะครับแต่นับจากวันที่14มิถุนายนเป็นต้นไปวาสนาด้าน การโชคลาภการเงินการลงทุนจะเด่นที่สุดนะครับในรอบ1ปีนะครับการยาวๆไปจนถึงวันที่8กรกฎาคมนะครับ ดวงความฮักครับ เจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับเรื่องของกูครองคนฮัก เดือนนี้ย้ายราศีอยู่2เตี่ยแบ่งเป็น3ช่วงเวลาครับใครที่มีแฟนมีครอบครัวมีคนฮักอยู่แล้วช่วงตี1ถึง10มิถุนายนดอกจันไว้นะครับช่วงนี้อู้คุยกันให้ดีอู้ให้น้อยกึดให้หนักครับมีเกณฑ์จะมีปัญหาติดขัดเพราะว่าความเป็นอริหมายถึงมันพยายามเอาชนะกันนะมันจะบดีครับแค่เจ้าธนูเนี่ย พระพุธเป็นเรื่องของคำพูดคำจาโดยตรงนะมันจะพิษใจพิษหัวกันได้และจะกระทบเรื่องของการเงินนะครับเจ้าธนูใจเย็นๆครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วต่อมาวันที่11นะดาวพระพุธย้ายแล้วนะครับโยกเข้ามาครองตำแหน่งตีเกษตราธิบดี ความฮักกลับมาพลิกฟื้นดี เด่นที่สุดใน12ราศีเลยนะครับเป็นความฮักที่เอาใจใส่กันเอาใจใส่กัน สุมาอภัยครับ ช่วยเหลือกันเป็นความฮักเป็นว่าเสริมทรงชะตากัน เงินหรือว่าโชคลาภให้กับกันและกันตัวนะครับเจ้าธนูช่วง11ถึง26ในความฮักดีจังนะครับเอาใจใส่แล้วก็ เป็นว่า พร้อมนะได้รับการสนับสนุนการเงินจากแฟนด้วยนะครับ ต่อมาช่วง27มิถุนายนเป็นต้นไปครับพระพุธย้ายราศียมก้ามโยกเข้ามาอยู่ติรมรณะนะ ความฮักในช่วงปลายเดือนก็ต้องติดดอกจันไว้นะเหมือนต้นเดือนนะครับช่วงนี้จะเริ่ม อาจจะมีความเห็นมาตรงกันเหมือนกันบางท่านก็ เดินทางห่างไกลกันนะครับหน้าที่การงานเวลาน้อยลงพ่อง หรือบางท่านแฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ ดูแลเอาใจใส่กันนะครับประคับประคองท่านที่มีแฟนอยู่แล้วนะ ผ่านไปได้ครับ ส่วนท่านดียังโสดครับเจ้าธนูเนี่ย ท่านที่ยังโสดต้องบอกว่าช่วงวันที่1ถึง14มิถุนายนควรหักตัวเก่าครับแม้คุณจะมีเสน่ห์แฮงแต่เกณฑ์คนเข้ามาจะเข้ามาหวังผลประโยชน์หรือว่าจวนการเงินการลงทุนได้นะครับระมัดระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับ แต่นับจากวันที่15มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ความหักเรื่องของเสน่ห์คุณจะดีกว่าเก่าแล้วก็ยังมีคนเข้ามา มีโอกาสจริงใจเป็นเนื้อคู่ละตั้งใจคบกับคุณละ เปิดใจเป็นหอรอเลือกได้สวยเลือกได้ครับเพราะว่าดาวแห่งหักใหม่ก็เปิดแล้วนะครับกันเจอเนื้อกูหรือว่าเจอกูแต่จะเริ่ม ตั้งแต่15 มิถุนายนนะจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคมครับคนโสด มีโอกาสเจอฮักแต่แล้วครับ ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีธนูครับมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวชรพุทธะเรื่องของโชคลาภที่ได้รับจากตัวเก่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้ดู2ช่วงเวลานะครับที่ดาวใหญ่ช่วงต้นช่วงวันที่1ถึง2มิถุนายนพระอังคารโยกเข้ามาครองมาตรฐานจุลจักรช่วงนี้ก็ยังมีโชคมีลาภนะครับเลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับบ้าน ทะเบียนบ้านเลขเกี่ยวกับรถทะเบียนรถของคุณนะครับหรือเลข5ครับ ต่อมาช่วงวันที่3มิถุนายนถึงสิ้นเดือนครับดาวพระอังคารย้ายราศีโยกเข้ามาครองเกษตราธิบดีนะโอ้โชคลาภเด่นนะครับในช่วง กึ่งเดือนหลังนี่นะ เลขน้ำโชคหรือว่าเลขเสริมดวงช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ครับวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ครับ ใครตีโสดบะมีเตี่ยก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณครับหรือเลข3ครับ ส่วนดาวที่คุณทนานโชควาสนานะครับในเดือนมิถุนายนช่วงต้นเดือนครับดาวเด่น คือดาวพระพุธหรือเลข4ดาวพระศุกร์หรือเลข6ส่วนดาวรองคือดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับช่วงนี้ดาวคือคุณตะลันโชควาสนาดาวเด่นคือดาวพระอาทิตย์หรือเลข1ดาวพระศุกร์หรือเลข6ส่วนดาวรองคือดาวพระพุธหรือเลข4ครับโดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงตะลันโชคลาภครับช่วงตี1ถึง2มิถุนายนควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้19 บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ และการทำบุญเสริมดวงด้านโชคลาภช่วงวันที่3มิถุนายนถึง4เดือนครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้8 บาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ